ดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel PsyDosZ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Utopia Origin นะครับ ในเซิร์ฟจีนนะครับผม ผมหนีจากเซิร์ฟไทยมาแล้ว หนีความวุ่นวายนะครับ <laughs> รู้สึกว่าเซิร์ฟจีนแม่งดูสงบกว่าเซิร์ฟไทยเป็นร้อยเท่าเลยนะครับ โอเค วันนี้เราจะสอนวิธีการเนี่ย ทำอาหารนกนะครับ แล้วก็ จุดเกิดของนกนะครับ ว่ามันเกิดตรงไหนมั่ง เอาคร่าวๆที่ผมจำได้นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราต้องมีถุงพริกนะครับ แล้วก็ ถุงข้าว ถุงข้าวผมไปทิ้งไว้ไหนหมดก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวนะ ถุงข้าว ถุงข้าว แล้วมอนมาเกิดทำครัวในบ้านเนี่ย ถุงข้าว โอเค แล้วก็ หอยเป๋าฮื้อนะครับ หอยเป๋าฮื้อ หอยอโลลอน บาลอนนะครับ อาบาโลนหรือหอยเป๋าฮื้อนะครับ เนี่ยฮะ สึกขี้เกียจฟาร์มนะครับ คือได้มันเดียวก็พอแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับ ใส่หอยเป๋าฮื้อไปครับ แล้วก็ ข้าวแล้วก็พริกครับ นี่ฮะ เราก็จะได้อาหารนกแก้วนะครับผม อุ๊ย อื้อหือ มันเกิดทำหาอะไรในบ้านกูนะ ตีแม่ง อืม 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 ตายดิ ไปไหนอะ จะวิ่งทำไมอะ อืม ตาย โอเค แล้วก็จุดเกิดมันนะครับ มันจะมีอยู่ เอาคร่าวๆประมาณที่ผมจำได้เลยนะ ตรงนี้ ที่จำได้แม่นๆเลยนะ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนดิ อ๋อ ขยายแมปใหญ่ๆก่อนนะ โอเค มีตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ จุดตรงนี้นะ ที่จำได้นะ แล้วก็มี อ่า มุม มุมแมปนะฮะ เนี่ย ตามมุมแมปสี่มุมเลยนะ สี่มุมเลยนะ เอาขีดอะไรตั้งหนาวะเนี่ย สี่มุมเลยนะ แล้วแต่ว่ามันจะสุ่มเกิดตรงตรงไหนนะครับ บางทีไปก็เจอ บางทีไปก็ไม่เจอนะครับ มันมีจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันนะฮะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็สถานที่ตก หอยเป๋าฮื้อนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เก็บ เก็บหอยเป๋าฮื้อนะ พริกก็อยู่ตรงนี้ นะ แล้วก็กุ้งก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อน กุ้ง กุ้ง กุ้งตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ กุ้งเอาไว้ทำอะไรนะครับ ไว้ทำอาหารนะครับ ในการตกหอยเป๋าฮื้อนะครับผม นะ โดยใช้ กุ้งนะครับ แล้วก็ถุงข้าวผสมกันนะครับ จะได้เหยื่อกุ้งนะครับ นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ในเซิร์ฟไทยน่าจะยังจับไม่ได้นะครับ แต่ว่าเลเวลในการจับนกเนี่ยมันอยู่ที่เลเวลหนึ่งนะครับผม สามารถจับได้นะฮะ โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับผม